สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูทัศน์นะคะ วันนี้คุณครูก็จะพามาทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องสีเต้นระบำค่ะ ก่อนที่เราจะไปทดลองเรามารู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองก่อนนะคะ เราก็แนะนำอุปกรณ์ในการทดลองกันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เริ่มมาเริ่มทดลองกันได้เลยค่ะ หยิบ นมขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดไปที่กล่องนมค่ะ แล้วก็เทนมลงไปบนจานนะคะ เราก็ได้เทนมลงไปบนจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำสีผสมอาหารทั้งสามสีนะคะ หยดลงไป บนจานค่ะ สีแรกนะคะก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ค่อยๆหยดลงไปนะคะ สีที่สองก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีที่สามนะคะก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำน้ำยาล้างจานหยดลงไป บนจานที่มีนมแล้วก็สีผสมอาหารนะคะ แล้วก็จะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันค่ะ หยดลงไปก่อนนะคะหนึ่งหยดค่ะ อ่ะ ดูนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเอ่ย นี่เราหยดไปแค่หนึ่งหยดนะคะ ต่อไปเราลองหยดน้ำยาล้างจานลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ จากการทดลองเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะอ่ะเด็กๆก็จะเห็นถึงการทำปฏิกิริยาระหว่างน้ำยาล้างจานกับสีผสมอาหารนะคะ ครูทัศน์หวังว่าวันนี้เด็กๆคงจะสนุกกับการทดลองสีเต้นระบำนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอ จบการทดลองสีเต้นระบำไว้เพียงเท่านี้ ชั่วโมงหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ